ไปครับบรรยากาศครับหากบ กับผมคือเก่าครับพี่น้องอ้ายสิทธิ์คนหาเห็ดครับพี่น้อง มาลุ้นด้วยกันครับพี่น้องเจอแล้วนะครับนี่ เจอแล้วครับไปกับตัวเล็กครับวันนี้ นะครับ เหมือนรูครับโอ้ รูเหมือนรู ปู นะครับเปิดให้แรงๆไปเลยนั่นกำลังนอนอยู่พี่น้อง ไม่เป็นไรครับ ดูด้วยกันเอา จับเลยเดี๋ยวมันออก นะครับ จับดีๆ นะครับจับดีๆนี่ครับ เอา มาแล้วครับ นี่ อยากดูกบต้องดูช่องผมนะครับพี่น้องอย่าลืมครับติดตามครับพี่น้อง วันนี้จะมีคนแม่หาให้ลูกชายผู้เปิด ผู้จับนะครับพี่น้อง ตามต่อครับพี่น้อง มือนี้หาติดถนนเลยครับพี่น้องติด นะครับนี่ เสาไฟฟ้าเลยครับติดถนนครับ มือนี้ บ่มองนี่บ่มีน้ำครับ นะครับ ป๊าดเจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วครับนี่ไง นะครับพี่น้องโอ้หมานหมานคักพี่น้อง นี่ครับ ประเภทเจอเจอไว้เจอไว้พี่น้องนั่น เอาจับไปเลยพี่น้อง อ๋อนะครับนี่ นั่นครับหมานแล้วหมานแล้วพี่น้องเอา นะครับ ผู้หาก็หาผู้จับไปจับครับวันนี้ นี่ให้เขาจับกบบ้างนะครับ เอามัดไว้ดี เอา ครับ มาบ่เสียเที่ยวครับมือนี้ครับพี่น้อง วันศุกร์ครับมือนี้ ปีใหม่ครับพี่น้องประมาณแล้ว ปีใหม่ของเดือนนี้ครับพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้องเจอแล้วครับอีกตัวครับเอาเปิดเลยครับพี่น้อง เอาเปิดเลยครับพี่น้องนี่ครับเปิดในบังไว้ครับพี่น้องแย่งกบออกนั่นครับได้แล้วครับ นั่นกบครับพี่น้อง บ่ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับแต่ว่าก็คือกบเหมือนกัน ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เป็นไรครับ กบคือกันแหละครับพี่น้องได้อีกแล้วครับพี่น้องหมานหมานครับหมานคือเก่าครับพี่น้อง เอา บรรยากาศหากบพี่น้องโอ้เจออีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับนี่ครับพี่น้องอู้แต่นี่กบอู้รูใหญ่อยู่นะอู้คือสิใหญ่กบนี่ ใหญ่นะครับใหญ่อีหลี ใหญ่ครับจับเลยจับเลยเดี๋ยวมันจะออกรูใหญ่ครับ กบตัวใหญ่กับตัวนี้ใหญ่อยู่นั่นพี่น้องใหญ่คักๆเลย นะครับพี่น้อง เอา นี่แล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วคือแล้วพี่น้อง ครับ บรรยากาศครับแถวนี้ บรรยากาศหน้ากบอยู่ครับพี่น้อง นะครับมาอยู่สองคนนะครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศนี่ครับพี่น้องเอา เบิ่งต่อครับ มากบนะครับพี่น้องโอ้ มาแล้วครับพี่น้องมองนี่ครับ ห้อยหลายครับพี่น้อง แต่ว่าอาจสิถือเขา ช็อตในกับโมโหแล้วครับพี่น้องมันติดถนนน้ำ นะครับ มองนี่ยังไม่มีไผมาหรอกครับพี่น้องแต่ว่ามีคนแต่เอาแต่ช่วงนี้มีแต่คนช็อต นะครับนี่ ไฟฟ้ามาช็อตเลยครับกบ ห้อยตัวใหญ่ๆพี่น้อง นะครับ ไปครับไปลุ้นด้วยกันครับเจออีกแล้วครับพี่น้องไป ลุ้นด้วยกันครับพี่น้องตัวสีใหญ่สำไหนครับ นะครับ นั่นครับขาวๆแล้วครับต้องให้น้อยนะครับนั่นดิพี่น้อง ไปลุ้นด้วยกันครับน้องอู้ตัวนี้ลกยูครับน้องอู้ตัวใหญ่อยู่ บ่หน่อยครับตัวใหญ่อยู่พอดีอยู่ ครับพี่น้องใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องตัวใหญ่มากเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ไป คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้อง พอกันไหมครับคลิปต่อไปครับ สวัสดี ปีใหม่ครับพี่น้องหมานๆทุกคนครับสวัสดีครับ